อยู่บ้านท่านก็อย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควาย ก็ปั้นควายให้ลูกเจ้านายท่านเล่น ก็จะเป็นเรื่องดีมีประโยชน์ ดีกว่าอยู่เฉยๆรอวัน เดสมอเร <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทุกสาขาอาชีพ อาชีพที่ได้บุญมากที่สุดน่าจะเป็นอาชีพ ผมเพื่อนเพื่อนลองเดาดูสิ อาชีพอะไร <laughs> เอานับ1 2 3 1 2 3เฉลยนะอาชีพทำนาต้องเข้าข้างตัวเองเพราะตัวเองเป็นลูกชาวนา นี่คือการใส่เตาอบท่อซีเมนต์2ท่อน2ท่อมาต่อกัน80 คูณ 1 เมตร เป็นครั้งที่5ไอตัวใหญ่เนี่ย น่าจะประมาณ20 เซนได้20 12 เซน10 เซน ใส่นอน ลองดูครั้งนี้ว่ามันจะไปทิศทางใด แต่ไอครั้ง แรกนั้น ไม่ค่อยไหม้ ไม่ว่าจะเป็นเตาแบบไหนก็แล้วแต่ที่เราทำมานะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเตาเหยียบดินที่อยู่ทางฝั่งไหนเราฝั่งนู้นทางสวน อาหารตามสั่งทางนู้นเราเหยียบดินแต่นี่ เราเอาท่อมาทำครั้งที่5เพื่อนๆลองติดตามดูนะว่า ใหญ่ขนาดนี้มันจะไหม้หมดหรือไม่หมด เราเองก็เพิ่งจะใส่ยังไม่หมดนะเนี่ย ยังอีกหลายท่อนอยู่ เพราะมันใส่ยากใส่ได้แค่นี้แหละ เอาละเดี๋ยวเราจะ ปิดแล้ว เดี๋ยวพามาดู ตูดมัน ตูดมันก็จะลักษณะอย่างนี้ ไอ้นี่เราทำใหม่เจาะรูใหม่ เจาะไปเจาะรูใหม่ให้มันใหญ่ขึ้น เพราะมันยังเหลืออยู่นิดหนึ่ง ทางนี้นะมันยังเหลืออยู่นิดหนึ่ง4 ครั้งแล้วมันยังเหลือเราก็เลย มาดัดแปลงเจาะให้ใหญ่กว่าเก่า คอยดูว่ามันจะหมดไหมถ้าไม่หมดก็แสดงว่ามันได้แค่นี้จะเจาะใหญ่ขนาดไหนก็ ไม่ได้ เอาได้แค่นี้ นี่เอาไปเจาะใส่รถเข็นไปมันแตกอีก ไม่เป็นไรนู่นท่อนนู้น อยู่นู่น เอามาใส่นี่ใส่ข้างบนเสร็จแล้วก็เหยียบดินโคลนให้มันเป็นไปเป็นนี่แล้วก็ มาโปะเลย โปะอุดรูให้หมดเสร็จแล้วก็จุด นะฮะ คอยดูเป็นครั้งที่5นี้ไม้ใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าไม้เล็กอยู่ด้านหลังด้านตูด ว่ามันจะเหลือไหมขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้ามีสปอนเซอร์ฝากให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ เดี๋ยวช่วงเราจุดเสร็จ โกยถ่าน เอาออกดูมาเดี๋ยวเราจะ มาถ่ายอีกคลิปหนึ่งณคลิปนี้ เราหมดแรงแล้วเพิ่งจะใส่วันนี้หยุดร้านนะนี่ปิดร้านอาหารตามสั่ง นางเอกเข้าไป ในเมืองไปทำอะไรไม่บอกอ่ะเป็นว่าเข้าเรื่องของเราดีกว่าเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะถ้ามีสปอนเซอร์ให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วยเพราะว่าสปอนเซอร์ ก็จะเป็นยาชู ยาชูกำลัง จุ๊บจุ๊บ